พระสยามเทวาธิราช คือเทพยดาศักดิ์สิทธิ์ที่อภิบาลปกปักรักษาประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 โดยกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีการสักการะในพระราชพิธีส่วนพระองค์ทุกปี ในขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติไทย พระสยามเทวาธิราชเป็นเทวรูป ประทับยืนทรงเครื่องกษัตริยาธิราช ทรงฉลองพระองค์อย่างเครื่องของเทพารักษ์ มีมงกุฎเป็นเครื่องศิลาภรณ์ พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นจีบดัชนีเสมอพระอุระ องค์พระสยามเทวาธิราช ประดิษฐานอยู่ในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันทน์ มีคำจารึกเป็นภาษาจีนที่ผนังเบื้องหลังแปลว่า ที่สถิตแห่งพระสยามเทวาธิราช เรือนแก้วเก๋งจีนนี้ ประดิษฐานอยู่ในมุขกลางของวิมานไม้แกะสลักปิดทอง ชื่อวิมานสามมุข ตั้งอยู่เหนือลับแลบังเทวราชมเหศวร ตอนกลางของพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในพระบรมมหาราชวัง วัสดุทำด้วยทองคำ ความสูง 8 นิ้ว 20 เซนติเมตร สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2402 พระสยามเทวาธิราช หมายความว่า เทวดาทั้งหมดที่ทรงปกปักรักษาประเทศสยาม